สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามรับชมด้วยละกันครับจำเรียบสู่จุงกะสวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบเขนียด้วยนะครับ คลิปนี้พามาชมสินค้าครับผมนะจะมีอะไรกันบ้างก็ รอชม สนใจเบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยนะครับ อยากโทรอยาก add ไลน์ก็ ทักมาได้ครับ ไม่ชัวร์ครับผม เหลือ 2 ตัวครับผม นี่นะฮะเข้าใหม่นะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นไมชัว UR 24D นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาอีก 2 ตัวครับพี่น้องสินค้า ยังไม่เคยโดนไฟนะครับ รับประกันว่าสินค้ามือหนึ่งนะครับ ได้เป็นในส่วนของถ่านนะครับ แล้วก็ลูกไม้ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ แล้วก็ยางกันกลิ้งนะครับ นี่นะฮะ รุ่น2เสานะครับ ตัวนี้ ไม่มีชุดย้ายเสาให้นะครับ ชุดนี้นะครับ ต้องไปซื้อเองนะครับ พร้อมกล่องสวยๆ มีมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ นี่นะฮะ เป็นชัว UR 24D ตัวนี้ขายในราคา 2,300 บาทครับผม เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ 2,300 บาทครับพี่น้อง มาดูมิกเซอร์ครับผม ตัวนี้ก็ <coughs> ใครสนใจสั่งได้นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผม สวยๆแล้วครับ เป็นของ Pro Mixer <coughs> เสียง ขอโทษขอประทานอภัยด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมิกเซอร์6 Channel นะครับ นี่นะฮะ เป็น ตัว6 Channel นะครับ เป็น Yamaha นะครับ นี่ตีตรามาเป็น Yamaha นะครับ ตัวนี้มี Equalizer นะครับ มีเจ้า Effect MP3 USB Bluetooth นะครับผม LR ซ้ายขวา นะครับผมมีปุ่ม ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับผมมี LR ให้มี aux มีในส่วนของ aux 1 แล้วก็ aux 2 แล้วก็เป็น Effect นะครับ3พาราติกนะครับก็คือ High Mid Low ครบ แล้วก็ gain นะครับ จอก็แสดงผลแบบนี้นะครับ ตัวนี้ 2,650 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟเฟกนะครับนี่นะครับ มีทั้งหมด 99 DSP นะครับ ตัวนี้ เอฟเฟกติดมาก็คือ 99 โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะฮะสินค้าเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ใครสนใจสั่งได้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในราคา 2,650 บาทครับผม นะฮะ มาดูในส่วนของขาเวทีนะครับ ขาเวที ตัวนี้ผมมีมาทั้งหมด 3 ชุดนะครับผม เดี๋ยวนี้ให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ ขาละ 1,200 บาท มีทั้งหมด 3 ชุด เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับว่ากางแล้วจะเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นขาขนาด เมตร20คูณเมตร20นะครับ ความสูงอยู่ที่ 40 เซนขาปรับระดับได้นะครับเป็นสแตนเลสอย่างดี นะครับตัวนี้แข็งแรงใครที่จะเอาไปเป็นเวทีเล็ก เอาแต่ขาเด้อพี่น้องกระดานไม่มีให้นะครับไปตัดเอาเองสินค้าเป็นสินค้ามือหนึ่ง ขาละ 1,200 บาทมี3ตัวหมดแล้วหมดเลยตามรูปที่ผมขึ้นให้เลยนะครับ มาดูในส่วนของเหล็กครับผมเหล็กไม้ตัวนี้เป็นเหล็ก 2U ขนาด 15 ลึก 15 นะครับฝาปิดครบตัวนี้ลึก 15 ฝาปิดครบครับพี่น้อง ตัวนี้ 1,000 บาท ตัวนี้ 1,000 บาทนะครับผมตัวนี้ฝาปิดครบนะครับ ลึก 15 นะครับผมตัวนี้เป็นเหล็กขนาด 2U นะครับ เหล็ก 3U นะครับตัวนี้เป็นเหล็ก 3U นะครับลึกน่าจะประมาณ 17-19 นะครับผมใส่ตระกูล C 2002 ได้อยู่นะตัวนี้พวก L นะครับตัวนี้เป็นเหล็ก 3U นะครับ มีมา2ตัวนะครับตัวละ350 บาท เหล็กตัวนี้ตัวละ350 บาทครับผมมีทั้งหมด2ตัวสภาพ มือหนึ่งดีๆเลยครับผมนี่นะฮะสวยๆเลยครับผม สวยงามนี่นะครับผม แล้วก็สายไฟยังอยู่เด้อนะครับหลายท่านที่ถามเข้ามาว่ายาวเท่าไหร่ ตัวนี้2x6 นะครับตัวนี้เป็นสาย 2x6 นะครับ ยาวอยู่ที่27 เมตรนะครับ27 เมตรครับพี่น้อง ตัวนี้ขายในราคา 1,400 บาทครับผม สายเมนใหญ่นะครับ 2x6 ขายในราคา 1,400 บาทยาว 27 เมตรครับผม เหล็ก 6U ลึกน่าจะประมาณ 9 หรือ 11 นี่แหละครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมวัดให้เลยดีกว่าเนาะมาเดี๋ยวจะได้ ไม่ต้องมา ถามกันที่หลังนะครับ เอาได้ตลับเม็ดแล้วครับพี่น้อง ใครที่หาเหล็กอยู่นะครับผมเป็นเหล็กขนาด 6U นะครับ ลึกอยู่ที่ ลึก 9 พี่น้องตัวนี้ลึกอยู่ที่ 9 นะครับลึก 9 ครับ ใส่ชุดเครื่องปรุงได้สบายนะครับตัวนี้ 6U ลึก 9 นะครับตัวนี้เป็น เหล็กขนาด 6U เนาะ6ไหมน่าจะ 6 นะพี่น้อง 6 หรือ 4 นี่ เนี่ย 1 2 3 4 5 6 6แหละ นะครับน่าจะ 6แหละ ตัวนี้ ขายในราคา 1,800 บาทครับผมเป็นของ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ขายในราคา 1,800 บาท เหล็กตัวนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้น นะครับเหมาะสำหรับไว้ใส่เครื่องปรุง นะครับใครที่เป็นชุดดิจิตอลเนาะ ปลั๊กไฟไมค์ลอย แล้วก็อีคอไลซ์ปลั๊กไฟไมค์ลอยแล้วก็จะเป็นในส่วนของ อะไรอะ cross ดิจิตอลได้อยู่นะพี่น้องนะครับสวยงามเลย 1,800 บาทนะครับ คลิปนี้ได้ประมาณนี้นะครับผมสินค้าที่ เอามาต่อยอดเพื่อที่จะเอามาให้พี่น้องได้รับชมสนใจตัวไหนก็ add ไลน์ inbox เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วครับผมสวัสดีครับ